กลัวผี กลัวผีหลอก
ทำไมไปไหนอะ
บอกให้ปิดไฟไง
อ๋อ
บอกให้ปิดไฟ
มันมืดมันมืดผีเยอะนะระวังนะ <laughs> กลัวผี
มันมืดจริงๆอ่ะ
กลัวไปทำไม แต่เราก็บอกคนอื่นไม่ให้กลัวนะแต่ว่าเรากลัวนะบอกเลย
เราก็กลัวไงเราก็พาลูกกลัว
เออ บางทีขับรถมาจากที่อื่นไกลๆอย่างเงี้ย
เราก็
บางทีเข้าไปในจังหวัดอะ ออกมา โอ้ขับรถอย่างเร็วอะกลัวผี
ไม่นี่เคยขี่ ผ่านหน้าบ้าน คนที่เขาตายเพิ่งตายอ่ะ
อืม
แล้วของหล่นจากตะกร้าหน้ารถอ่ะ
อืม สั่นเลยดิ
อุ้ย บอกโอ้ยชิบหายจะร่วงตรงไหนก็ไม่ร่วงมาร่วงอะไรตรงนี้ เราก็ไม่เก็บเลยนะไปตามแม่มา พากันมาเก็บ กล้าลงไปเก็บ จะร่วงตรงไหนก็ไม่ร่วงไปร่วงหน้าบ้านเขานั่นแหละ
อ๋อ แสดงมันขอแน่เลย
ถ้าบ้านไหนตายนี่จะไม่ผ่านเลยนะ
เหมือนกันนะ
พักหนึ่งอะไรก็จะหายกลัว
ทำไมคนตายแล้วถึงจะกลัวเนาะ ตอนที่ไม่ตายไม่เห็นกลัวกัน
พอสักผ่านไปสัก เออสักเดือนหนึ่งก็หายละ หายกลัวละ
โอ้ไม่ถึงเดือนผ่านไปอาทิตย์นึงก็เริ่มหายแล้ว ความกลัวเริ่มไม่มีแล้ว
นะ ซื้อ
ทำไมรู้สึกมันเงียบๆวะ ไม่มีใครมาเลยไงแถวเนี้ย
ตังค์ปะ
เอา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  ใครมา
ตรงนั้นได้ยิน บอท
คนคน
แล้วเราเราสิ่งจะมาปะเนี่ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาเขาไปกินข้าวกัน พี่เราซิ่งไม่มาก็เดี๋ยวพี่บาโบก็มา เดี๋ยวแกก็มาทวงแหละ
แล้วแกจะว่าไง
เดี๋ยวแกก็มาทวงแหละ ก็ไปคุยกับเขาเองอ่ะเนาะ เออ
อืม
นึกยังไงเมื่อคืน ไปคุยกับเขาเอง แล้วเขาก็บ่นนะละ
ก็แกล้งเขาไง
แกล้งจนได้เลย
เดี๋ยวไปยิงบอทก่อนนะ
โอเค แกล้งจนเขาลบน้องโฟนออกจริงๆอ่ะ
มันต้องลบอ่ะ
<laughs> อ่า
ลบ ลบลบลบแล้วก็ก็มาขอเราอ่ะ
Help!
เอ้า
เอ้า
อัพเต็มแล้วด้วย เพื่อนโดน
Watch out!
ไม่ทันแล้ว อยู่อยู่ไกลมากเลย ซุปเลย รอซุปเลยรอซุปเลย
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนทำไมไปอยู่ไกลจัง
อยู่ไกลมากเลย
โอ้
เดี๋ยว
เพื่อนไปไกลไง
ไม่ไม่ เราแยกออกมาฝั่งนี้ไง เพื่อนไปเพื่อนเข้าฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชุบบ้านโน้นก็ได้
ชุบบ้านไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Okay.
โอ้ย ไหนวะ โอ้โหเต็มเลยว่ะ
Marked a location.
เฮ้ย มาสิอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์สามอยู่ไหนวะ
อยู่นู้น
เดี๋ยวไปชุบเบอร์สามก่อน
จะชุบหรือจะซื้อทันไหมหรือยังไง
ทันเปล่า
ถ้าไม่ทันเดี๋ยวชุบที่บ้านเนี่ย ทันใช่ไหม
อ๋อเขาจะมาเอา airdrop
อ๋อ โดนลุมเลย
มีคนปะ
โดนลุมใช่ไหม
โอ้ยนี่วิ่งวิ่ง วิ่งมาเนี่ ย
Enemies ahead!
ตกลงว่าไงทันไหม ถ้าไม่ทันเดี๋ยวจะนี่ เดี๋ยวจะชุบ
มันมีตัวอยู่อะ
Marked a
ทันปะ
ตัวอยู่เนี่ย
location.
ชุบทันปะ
Enemies ahead!
ชุบทันไหม เอื้อไม่ทัน
ไม่ทัน
I'm recalling a teammate.
ดีนะยังลอย
ครับไม่ทัน
โอเค โอเค
Thanks. Thanks.
ไป เดี๋ยวผมไปแล้วผม
Okay.
ไปยิงกระทะเพื่อนเฉย
เสียงมาเลยใช่ไหมแป้ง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 
<laughs> ยิงกระทะเพื่อนเฉย โอ้ยเหี้ยไม่ไหวแล้วสามตัวเลย สามตัว
สามตัวก็ไหวนี่เบอร์สี่ฆ่าได้แล้วคนหนึ่งอ่ะ นี่ไง นี่ไงพูด พูดถึงก็มาเลยพี่บาโบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะน็อกแล้วน็อกแล้ว
เอ๊ะมันอยู่แถวนี้เนี่ย
หมด
อยู่นี่อีกตัวนึง
Enemies ahead!
ไหนอะในบ้านเหรอ
ข้างนอกข้างนอก
อืมมันมันออกไปชุบหรือเปล่าตามไปดูสิ
ไม่รู้ว่ากี่ตัวดิ ไม่มี เอ็ม โฟร์
เอาไหมอะ
เอามันวิ่งมาทางเนี้ย
เอาไหมเอ็มโฟ
ไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวไปเก็บเอา
นู่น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 
เอ๊ะมันวิ่งมาแถวแถว
นู่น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 
ไหนอะ
นู่นนู่น
Watch out!
ตาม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 เร็วเร็วเร็ว
ใช่เหรอ
มันจะไปชุบเพื่อนมัน
ไม่เป็นไร
เร็วเร็วนั่นเข้าบ้านชุบแล้วมันเข้ามันเข้าตรงชุบแล้วเข้าตรงชุบแล้วเร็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 วมีระเบิดไหม
มีมี
อ๋อไม่ทันแล้วโอ้ทันไหมทันไหม
อ๋อยังไม่ถึงเลย
ทันไหมทันไหม
อย่าคว้างระเบิดไป
อ่าถึงเปล่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ระเบิดไป
เฮ้ยไม่ทันมัน ไม่ต้องมาหลังหินหลังหิน เอาเอาเอา เพิ่มลงมาแล้วเพิ่มลงมาแล้ว
โอ้ยมันลงมาแล้ว
เพิ่มลงมาแล้วเพิ่มลงมาแล้ว
Thank you.
โอ้ยน็อกไปตัวเดียว
โอเคโอเคปั๊มได้ก่อนให้ปั๊มได้ก่อน ไหนอะไปไหนอะ เอ้าหายไปไหนนะ
อืม มันไปชุบเพื่อนมัน
เราก็ชุบกันได้นี่
มันอยู่หลังบ้าน
Enemies ahead!
โอเคโอเคปล่อยมันปล่อยมัน มาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
โอเค ข้างหลังก็มานะ
Thank you.
นี่มันอยู่รั้ว
โอเค
Enemies ahead!
ไปก่อนเด้อ
ไปเหมือนกันเด้อ
<laughs> โอ้ไปก่อนอีกอ่ะโอ้ยวีดว่ะ
<laughs>
ไป ไปก่อนเราอีกอ่ะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
Enemies ahead!
โอเค
ไปนู่นแล้ว มันวิ่งไปนู่น
Enemies ahead!
กี่ตัว
เอาเปล่าไปเปล่า
เอาเอาสิ
ตัวเดียว
เฮ้ยข้างหลังมี ข้างหลังมีข้างหลังมีตรงเนินเอาตรงเนินก่อน
นู้นมีอีกตัวนะ
Enemies ahead!
นู้นมีอีกตัว
Help!
เออ อืมข้างบนเลยข้างบนข้างบนข้างบนตรงเนินตรงเนิน
Help!
เออ
โอ้ยเยอะอะ
เออเรียบร้อย ตาย สถานเดียว
Don't give up. Your teammates can still recall you.
โอ้
Help!
โอ้
Don't give up.
วงไกลมาก โอ้สวย สวยสวยสวย แต่วงไกลมากเลย โอ้โหสามตัวเลยดอย ตรงนู้นอีกสองตัว
Good luck, mates.
วงไกลเด้อ ถ้ามีตังค์ซื้อก็ซื้อเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เลย ซื้อก็ไม่ต้องซื้อนี่นะซื้อเบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
เออถ้าตังค์ไม่พอ
อ๋อ
ก็ต้องซื้อคนที่แบบ เออพอได้ดิ
Thanks.
ซื้อ เออซื้อเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ก็ได้ เบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์สี่ก็ได้ ซื้อคนที่ดีๆไงไม่ซื้อเราซื้อสิริอ่ะก็ไม่มีประโยชน์ซื้อสิริอ่ะ
อืมรอดูน้ำแล้วกันน้ำลงไปนี่เดี๋ยวก็โดนเหมือน
Thanks.
เออ
กันเนี่ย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  เนี่ยนี่ไงมีรถมา
เออซื้อเบอร์หนึ่งกับเบอร์ ซื้อเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ ซื้อสิริก็ไม่ไม่ได้เรื่องหรอก <laughs> เป็นการซื้อที่มีประโยชน์ไง <laughs>
เข้าไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยรถมันอยู่ตรงนั้นนะ รถมันอยู่ตรงบ้านผีอะ
ใช่
รถมันอยู่ตรงถ้ำ
น้ำเข้าไม่ได้เลยทีเนี้ย
แล้วเวลาลงมามันก็ไม่มีค่อยมีของเลยนะ มันก็ลำบาก ลุงตู่ตายแล้ว
อะไรนะ นี่ไงนี่ไง
คนชื่อลุงตู่ตายแล้ว
นี่ไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
คนชื่อออส คนชื่อออสอะไรนะเต่งนะ ออสออสอะไร มีใครไม่เกี่ยว
ย่องย่องเบาเข้ากัน
คิดเหล่าไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอ่ะ
จริงเหอะ
ไม่จริง
ไม่ได้ยินหรอก
ทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ย่องเบาเข้าไง
<laughs>
เออไม่ได้ยิน ไม่รู้อ่ะวิธีย่องเบา มันอยู่ข้างในอ่ะ เอ้าอุ้ยลืมลืมถือปืน
ตายก็ตาย
<laughs> ต่อยแม่งเลย
ต่อย ต่อยมันเลย
เออโดนเลย
เดินต่อยมัน
ตายตายตาย
Awesome.
สวย ขอปืนมาหน่อยดิ
เดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบตอนนี้ออกก่อนนะ
พี่โบโวมาแล้วนะจะหนีพี่โบโวเหรอ
จะไปเคลียร์กับแกไง
ออกไปไหนอะ
เคลียร์แกก่อน จะไปเคลียร์กับบาโวก่อน
เอา ออกทำไม
ไปเคลียร์กับบาโวก่อน
อ๋อ
โอ้เหลือสองตัว ตัว
ทุกคนได้ยินผมไหมฝากเพจผมด้วยนะ น้ำรามยี่สี่จุดสองครับ <laughs> ขายของด้วย เออ ยิงไม่โดน
ขายของเนี่ย
อืม
อยู่อยู่หน้าต่างเลยน่ะ น้ำ
มันยิงยังไงล่ะ
เห็นเป็นปืน
มันเล่นคาไง
ตรงรูเลย มันอยู่เข้าเข้าในวงเลยเข้าวงไป เข้าวงไปเข้าวง เลือดจะตายแล้ว
Help! Marked a location. Help!
ไหว ไหวไหวตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่กล้าออกมาตอนนี้หรอกมั้ง มีระเบิดไหมเพื่อน ถ้าดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้ววิ่งเลย เฮ้ย วิ่งเลยยัดระเบิดเลย
Thank you.
อ่ะยัดระเบิดยัดระเบิดอย่าอย่าอย่าให้มันยัดระเบิดมาหาเรานะ
ระเบิดไม่มีระเบิดไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
Thank you.
มันชุบกันแล้วมั้งน่ะ
กำลัง เออ
Awesome. We are number one.
โอเค